ถ้าเกิดทุกคนสังเกตกันดีๆก็จะเห็นนะว่าช่วงนี้เนี่ยอลันเบเกอร์เนี่ยลงคลิปน้อยมาก หรือว่าถ้าเกิดอลันเบเกอร์เนี่ยลงคลิปเนี่ยคุณภาพคลิปเนี่ยก็จะค่อนข้างลดลงนิดหน่อย รวมถึงซีรีส์หลักอย่าง Animation vs Animator ตอนล่าสุดเนี่ยก็มาเมื่อ 9 เดือนที่แล้วป่านนี้เนี่ย Chosen One ที่โดนจับอยู่เนี่ยคงจะถูกส่งออกไปจีนแล้วมั้งนั่นน่ะ คือแบบคิดสภาพในเรื่องว่าวิกติมมันไปเปิดธุรกิจที่จีนแล้วแม่งขาย Chosen One น่ะ คือแบบแค่พล็อตเนื้อเรื่องแค่นี้แบบโอ้โหได้ยินแล้วก็น้ำตาไหลแล้วใช่ไหมทุกคน แต่ก็นั่นแหละที่ผมกำลังจะสื่อ Animation vs Animator ตอนที่ 11 มันต้องมีอะไรแน่ๆ ซึ่งเอาจริงๆผมไม่ได้คิดอะไรมากเลยนะจนกระทั่งคนทำปกคลิปให้ผมเนี่ยเขาได้ทำการส่งสิ่งนี้มา ซึ่งเขาเนี่ยได้เน้นย้ำถึงตัวของ The Dark Lord ที่ยืนอยู่ในมุมมืดคนเดียว ซึ่งมันค่อนข้างที่จะน่าสงสัยเลย ยังไงก็ตามมาคลิปนี้เนี่ยไม่ได้มีอะไรมากเลย คือผมทำคลิปไม่ทันด้วยแหละ เพราะฉะนั้นฮะวันนี้เราจะมาทำการสร้างทฤษฎีแบบ MatPat กัน ว่าภายใน Animation vs Animator ตอนใหม่ที่ใช้เวลาทำโคตรนานเนี่ยมันจะมีอะไรอยู่กันแน่ แล้วก็เอาจริงๆแล้วคลิปนี้นะก็คือการแสดงความคิดเห็นของผมลงไปในทฤษฎีของต่างชาติหรือของผมเองเท่านั้น เพราะฉะนั้นก็อย่าได้เชื่อทุกอย่างนะก็สำหรับใครที่อยากจะเสนอทฤษฎีของตัวเองหรือว่าเสริมทฤษฎีของผมก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาข้างล่างได้เลยนะ คือในเรื่องของ Animation vs Animator ตอนล่าสุดอย่างตอนที่ 10 เนี่ยเรียกได้ว่ามันแทบจะเดินทางมาถึงทางตันแล้วทางด้านของพวกตัวละครเก่งๆเนี่ยก็ถูกจับกันไปหมดแล้ว แล้วอีพวกแก๊ง Power Ranger อีก 3 ตัวที่เหลือเนี่ยก็ไม่น่าจะสามารถสู้กับพวกเชดี้ได้ด้วย คือถ้าอย่างนั้นนะฮะมันก็จะเหลือตัวละครลับอีกประมาณ 3 ตัวที่สามารถพอช่วยได้ ก็คือ Dark Lord อลันกับสีม่วง แล้วคือเมื่อไม่กี่วันก่อนนะฮะอลันได้ทำการเปิดโพยในชุมชนว่าแบบคุณเนี่ยชอบตัวละครอะไรมากที่สุดในเรื่องของเขา ซึ่งจากการเฝ้าสังเกต move ต่างๆของอลันมาตั้งแต่สมัย AVM อลันนะฮะเป็นคนที่ใส่ใจ community ของเขามากๆ ถ้าเกิดตัวละครตัวไหนที่เขาสร้างขึ้นมาเนี่ยมีอิทธิพลกับคนดูของเขามากเขาก็จะเอาตัวละครตัวนั้นกลับมา รวมถึงบางครั้งก็ยอมเปลี่ยนดีไซน์ของตัวละครบางตัวไปเลยเพื่อคนดูของเขานะฮะ อย่างเช่นตัวของ Evictum กับ Chosen One ไอ้สองตัวเนี้ยถ้าเกิดไม่บอกว่าตัวไหนคือตัวไหนเนี่ยก็คือเหมือนกันเป๊ะเลย ซึ่งในความที่มันเนี่ยเหมือนกันขนาดนี้ก็เลยทำให้ community ของอลันเบเกอร์เนี่ยได้ทำการออกแบบดีไซน์ตัวของ Victim ขึ้นมาใหม่ ซึ่งนั่นก็คือเป็น Victim ในสภาพที่พวกเราเนี่ยกำลังเห็นกันอยู่ในปัจจุบันนั่นเอง ซึ่งอลันเนี่ยก็ได้ทำการใช้ดีไซน์ที่ทุกคนเนี่ยออกแบบมาให้สำหรับตัวละคร Victim นะครับผม ซึ่งไม่แน่นะถ้าเกิดผลโหวตในโพลนั้นเนี่ยออกมาว่า The Dark Lord เนี่ยเป็นหนึ่งในตัวละครที่มีคนชอบเยอะที่สุดเนี่ยเขาเนี่ยก็อาจจะกลับมาจริงๆก็ได้ รวมถึงช่วงนี้เนี่ยทางด้านของตัวอลันแล้วก็ทีมงานของเขาเนี่ยชอบทำอะไรเกี่ยวกับ The Dark Lord ค่อนข้างบ่อย อย่างเช่นใน short ล่าสุดที่ย้อนไปถึงเหตุการณ์ของ The Dark Lord กับ Second Coming อีกแล้ว ก็นับว่าเป็นอีกหนึ่งครั้งที่เขาได้ทำการพูดถึง The Dark Lord แต่ที่ผมสงสัยมากกว่า The Dark Lord ก็คืออีตัวเนี้ยผมว่ามันคือตัวละครลับเว้ย คือไม่ใช่ว่าพวกเราเนี่ยเคยเห็นตัวละครตัวนี้มาหลากหลายครั้งแล้วเหรอฮะ เราเคยเห็น 2 ตัวละครนี้ใน stick page สีเหมือนกันด้วย และเราก็เคยเห็นไอ้ตัวนี้ในตอน Cherry Blossom และส่วนสูงมันเท่ากันอีกนะฮะบางทีพวกผมอาจจะเมาไปเองนั่นแหละฮะ ซึ่งนั่นแหละฮะมันก็เลยทำให้ผมรู้สึกว่าทฤษฎีที่ The Dark Lord เนี่ยอาจจะกลับมาเนี่ยดูมีน้ำหนักมากขึ้น โดยรวมแล้วสำหรับผมโอกาสที่ The Dark Lord เนี่ยจะกลับมาในซีรีส์มีประมาณ 40%นะฮะ ส่วนอีก 60%ที่เหลือก็คือ KJ มาแทน ไม่ผมไม่คิดอย่างนั้น คือถ้าเกิดมาเป็นตัวประกอบก็โอเค make sense อยู่ แต่ถ้าเกิดมาเป็นตัวละครหลักมาช่วยเลยเนี่ยก็ คือแบบก็ลองดูอีแก๊ง mercenary แต่ละตัวดิแม่งมีแต่เอเลี่ยน คือถ้าเกิดสมมติสีม่วงเนี่ยบุกมาที่ Victim Organization เขาเนี่ยจะต้องเข้าต่อสู้กับพวกแก๊ง mercenary แน่นอน ซึ่งส่วนตัวผมคิดว่าฮัสซาร์ดกับ Primal ไม่น่าจะสามารถสู้สีม่วงได้อยู่แล้ว เพราะยังไงสีม่วงบางตอนก็ตัว bug อยู่แล้วฮะ แต่เอาจริงๆถึงแม้จะสามารถเอาชนะฮัสซาร์ดกับ Primal มาได้จริงๆ สีม่วงก็คงจะมาตัวแตกที่เชดี้กับบาริสต้าอยู่ดีป่าวะ หรือถ้าเกิดเขาสามารถเอาชนะเชดี้กับบาริสต้ามาได้เนี่ยเขาก็ไม่รู้ด้วยว่าเขาเนี่ยจะต้องไปหาพวก Second Coming ที่ไหน คือสำหรับผมนะสีม่วงเนี่ยเป็นหนึ่งในตัวละครที่มีโอกาสเยอะที่สุดแล้วที่จะโผล่มาแต่ถ้าเกิดโผล่มาก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเนื้อเรื่องเนี่ยมันจะไปทางไหนต่อเพราะฉะนั้นผมว่าทฤษฎีที่สีม่วงจะโผล่มาเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 50% เป็นตัวประกอบแล้วก็ตัวละครหลักอีก 20% ถ้าตัวของอลันกลับมาเนี่ยมีความเป็นไปได้ว่าเราเนี่ยอาจจะได้เห็นการ rematch ของ fight เมื่อ 17 ปีที่แล้ว อย่าง fight แรกของ Animation vs Animator ก็คืออลันปะทะวิกตึมแล้วคือเป้าหมายของตัววิกตึมใน Animation vs Animator ตอนล่าสุดเนี่ยคือเขาเนี่ยต้องการที่จะตามหาตัวอลันอยู่แล้ว แล้วก็ผมเนี่ยสามารถเดาเนื้อเรื่องต่อจากนี้ได้ด้วยก็คือถ้าเกิดสมมติแบบไม่มีใครสามารถสู้ต่อได้แล้วอลันเนี่ยแหละน่าจะเป็นคนที่มาคอยช่วยทุกคน คือแบบคิดสภาพบริษัท Victim Organization อะอลันอะเอาเมาส์ไถทีเดียวก็น่าจะหายไปทั้งแถบแล้วมั้ง คือผมก็ไม่รู้หรอกนะว่าวิกตึมเนี่ยเขามีเทคโนโลยีอะไรไปสู้กับอลันได้ หรือว่าแบบความจริงแล้วแบบวิกตึมเขาสามารถกางโดเมนได้แล้วก็พาอลันไปในมิติลึกลับอะไรเงี้ย หรือไม่ก็วิกตึมเนี่ยทำการหลุดออกมายังโลกของความเป็นจริง แต่ถึงมึงจะหลุดออกมาจากโลกความจริงก็โดนอลันเหยียบตายอยู่ดีอะ หวังว่าจะไม่ ถ้าเกิด Second Coming ต่อจากนี้สามารถควบคุมพลังของตัวเองได้ตลอด มันจะไม่สนุกเลยแม้แต่นิดเดียวเนื้อเรื่องอะหรือถ้าเกิดคุมได้ก็แบบสามารถคุมได้แค่ช่วงเวลาตอนสู้กับพวกเชดี้อย่างเดียวเลยนั้นก็ทำไม่ได้อีกเลยอะไรประมาณนี้ก็น่าจะได้นะฮะ หลังจากที่ The Second Coming ได้ทำการผ่าพวกแมงมุมพิการสี่ขาจนตัวขาดครึ่งกันหมดเนี่ย ผมเชื่อว่ามันยังมีจำนวนเยอะกว่านี้ที่ The Dark Lord เนี่ยแอบซ่อนไว้ในที่ไหนสักที่หนึ่งหรือว่าถ้าเกิดพวกวิลล่าบอทเนี่ยมันหมดไปแล้วจริงๆ ก็ยังคงเหลือแบบแปลนที่อยู่ในบ้านของ The Dark Lord ที่ยังไม่ถูกทุบทิ้งด้วยซ้ำซึ่งนั่นนำมาทำให้ผมเนี่ยเริ่มคิดขึ้นมาว่า หรือว่าผู้ใช้วิลล่าบอทคนต่อไปมันจะเป็นไอเซอร์ซ่านั่นวะ คือทุกๆคนคิดเหมือนกันไหมว่าพวก Mercenary กับพวก Victim เนี่ยมันกากกว่า The Dark Lord หลายขุมเลย ซึ่งนั่นก็เลยทำให้ต่างชาติเนี่ยคิดกันไปว่าตัวร้ายที่แท้จริงของซีซั่นที่2เนี่ยยังไม่โผล่ออกมา ซึ่งมันจะมีตัวลงตัวร้ายลับอะไรมันจะเป็นไปได้บ้างวะนอกจาก นั่นแหละ ถ้าไม่ติดว่ามันอยู่คนละซีรีส์กันนะ ต่างชาติเนี่ยคิดกันไปว่าในการแก้สถานการณ์ต่างๆเนี่ยอลันเนี่ยอาจจะทำการสร้างสติ๊กแมนตัวใหม่ที่คล้ายกับ Chosen One ผสมกับ The Dark Lord ขึ้นมา ซึ่งผมคิดว่าตัวละครมันเยอะเกินไปแล้วอาจจะเป็นไปไม่ได้ แต่ในขณะเดียวกันเองผมก็นึกขึ้นมาถึง Kickstarter ที่มันเคยหลุดจากคอมอลันไปในคลิป Animation vs Animator 4 Kickstarter Video ว่าบางทีอ่ะถ้าเกิดมีปาฏิหาริย์มากพอไอ้นี่อาจจะมาช่วยพวกเราก็ได้นะเว้ยเพราะยังไงตอนที่เจ้า Kickstarter เนี่ยทำคอมอลันแตกเนี่ยอลันก็พูดว่า not again หรือว่าไม่อีกแล้วเหรอแสดงว่านั่นเนี่ยก็ยังคงมีความเกี่ยวข้องกับช่วงที่ Chosen One กับ The Dark Lord เนี่ยทำการทำลายคอมของอลันเครื่องแรกไว้อยู่ คือถ้าไม่ติดว่านั่นเป็นเพียงแค่วิดีโอโปรโมทเนี่ยเราอาจจะได้เห็น Kickstarter ออกมาโลดแล่นจริงๆก็ได้ ใช่ฮะ คลิปนี้มีทฤษฎีแค่นี้เลย หมดแล้ว ก็ต้องขออภัยทุกๆคนด้วยมาที่คลิปเนี่ยมันสั้นขนาดนี้เพราะผมเนี่ยจะเป็นที่ต้องเตรียมตัวสอบ เดี๋ยวภายในเดือนหน้าเนี่ยผมจะเป็นที่ต้องสอบแล้ว ซึ่งถ้าเกิดผมสอบเสร็จเนี่ยผมเนี่ยสามารถทำคลิปแบบ full time ให้ทุกๆคนดูได้แน่นอนครับผม แล้วก็แน่นอนครับผมกำลังทำประวัติโฟอยู่ครับผม ได้โปรดอะไรอย่าเร่งผมในช่องคอมเมนต์เลยผมกำลังทำมันอยู่ และนั่นก็คือสาเหตุที่ทำให้คลิปนี้มันสั้นด้วยแหละ แล้วก็อีกคลิปประวัติหนึ่งที่มันหนักๆที่ผมกำลังทำอยู่ก็คือประวัติของน้องเลซี่ เพราะว่าช่องเราเนี่ยมันจะได้มีคอนเทนต์หลายแนวไง อันเนี้ยเป็นแบบ horror อ่ะ เอาจริงกูชอบเป็นการส่วนตัวเฉยๆนั่นแหละ